วิชาภาษาลาวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์ี่เด้อสารละทีมีตัวสะกดงอสาระอังสาระอังสาระอางสาระอางสาระอิงสาระอิงสาระอิง สาระอิงสาระอึสาระอึสาระอุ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 สาระอิสาระอิง สาระเองสาระเองสาระแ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 องสาระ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 อง สาระองสาระองสาระองสาระเอิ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 งสาระเอีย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 ง สาระหวงสาระหวงสาระหวังสาระหวังสาระเอียงสระเอีงสาระเอืยงสาระเอืงสาระที่มีตัวสะกดงอังอัง อิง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 องอออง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  เอิงเอยเอยหวังหวังเอยเอยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ให้คดคลิปดีๆต่อไปขอขอบใจ